สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ สิบสาม มีนาคมปี หกหก เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ ห้า กับ แปด หก กับ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า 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 หก ห้า แปด ห้า เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก เก้า นะ จับคู่ก็ ห้า แปด ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า นะคะ แปด ห้า แปด หก แปด เก้า หก แปด หก ห้า หก เก้า เนาะ ห้า แปด แปด ห้า หก เก้า เก้า หก ห้า หก หก ห้า แปด เก้า เก้า แปด อย่างนี้ก็ได้เนาะ ง่ายๆสั้นๆ หก ห้า สอง เก้า แปด ห้า ห้า หก เจ็ด หก ห้า แปด เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ นี่ ลาวพัฒนา เราทำให้สองแนวทางเด้อ นี่อีกแนวทางหนึ่ง สำหรับลาวพัฒนานะคะ นี่ เราจับคู่นี้ให้นะ นี่ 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 มาอย่างนี้ ระวังเบิ้ลห้าห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหกเจ็ด หนึ่งระวัง แล้วก็ระวังเบิ้ลห้าห้านะ หนึ่งหนึ่งห้าห้าเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้เฉพาะกิจลาวพัฒนา อันนี้เฉพาะกิจเนาะ อันนี้ วี ไอ พี อันนี้ลาวพัฒนา วันนี้มันน่าจะสามัคคีวีได้มาเข้าลาวพัฒนาวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ สามัคคีวีนี่ อันนี้สามัคคี วันไหนถ้าออกลาวพัฒนาเนี่ยหวยจะรวนเด้อ เลขจะรวน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ